สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna สี่คลิปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna สี่กับตลาดคริปโตนะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะชุมชนนะฮะโดยเฉพาะ Bitcoin Media นะก็ได้มีการแจ้งนะฮะว่าตัว Galaxy Digital นะซึ่งเป็นบริษัทนะฮะได้มีการขายนะฮะตั้ง แปดหมื่น Bitcoin นะก็ถือว่าเป็นการขายครั้งใหญ่แต่ถามบอกว่ากระทบตลาดไหมนะต้องบอกว่าเลยว่าเล็กน้อยฮะเพราะว่าเออถ้าเกิดเราจำได้นะฮะตอนที่โดเนี่ยขาย Bitcoin นะฮะในช่วงที่ลูน่าล่มนะฮะตลาดร่วงลงปืดลงมานะแต่ตอนนี้เนี่ยลงมาแค่นิดเดียวนะถ้าเกิดไปดูกราฟเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากครั้งก่อนนะผมก็เลยมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนมือถ้าเกิดใครจำได้นะหลังที่นะ Bitcoin ได้รับการอนุมัติ อี ที เอฟ นะมันก็มีการเปลี่ยนมือจาก Grayscale ไปยังนะฮะบริษัทใหญ่ๆโดยเฉพาะ BlackRock นะก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนมือซ้ายเข้ามือขวาของวาฬตัวอื่นเพราะตัว BlackRock เองก็ยังคงเก็บอยู่นะฮะถ้าเกิดตลาดไม่มีความเชื่อมั่นเนี่ยมันลงมาตั้งนานแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประกาศให้ทราบนะหลายคนก็สงสัยนะฮะอย่างที่ผมบอกฮะว่าถ้าเกิดใครจำกันได้นะตรงนี้เนี่ยคือจุดลูน่าล่มนะที่ผมเอาเมาส์ชี้ไว้เนี่ยนะฮะตอนที่มันเกิดวิกฤตลูน่าล่มเนี่ยนะฮะบิตบิตคอยเนี่ยมันร่วงปืดลงมาตรงนี้เลยนะอ่าตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นพวก T-Arrow นะอ่าบริษัท T-Arrow ก็ร่วงปืดลงมาถึงตรงนี้นะพยายามที่จะพงกหัวขึ้นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นนะ เอฟ ที เอ็กซ์ นะปืดลงมาตรงนี้แล้วก็เป็นท้องนะจากนั้นมาก็ไม่มีการร่วงใหญ่อีกแล้วนะถ้าเกิดเรามาดูนะฮะการขายของ Galaxy นะที่เกิดขึ้นนะที่ผ่านมา แปดหมื่น บิตคอยน์คุณดูนะมันนิดเดียวเองนะฮะมันกระทบตลาดน้อยมากนะเพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้นะฮะถึงตรงนี้เนี่ยเออมันเป็นวาฬกองทุนหมดเลยนะมันไม่ได้เป็นรายย่อยนะที่จะตระหนกอะไรมากนะฉะนั้นตลาดก็กระทบแค่นี้ฮะนะฮะจุดสิวๆแค่นี้เองซึ่งตัว แม็ก เองก็มองว่าเนี่ยมันกำลังเป็นการย่อเพื่อที่จะทำ all time high ใหม่นะในรอบเอ่อที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะหลังจากนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ขึ้นไปถึง สามแสน สามแสนเจ็ดหมื่น นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นบูรันครั้งใหญ่นะก็ต้องดูนะฮะว่าจะจบที่เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมือก็แจ้งให้ทราบนะฮะอีกอันนึงนะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะหลายครั้งว่าหลายคนเนี่ยนะก็มองเห็น pattern นะฮะของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยทรงเดียวกับปี สองพันสิบเจ็ด นะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนก็มองว่านะเวิร์กเนี้ยนะเวิร์กตรงเนี้ยมันจะไปที่ราคาเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกนะฮะว่าเราไม่รู้หรอกนะฮะว่าการขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันจะเกินสิบดอลลาร์เนี่ยไปจนถึงเท่าไหร่มันอยู่ที่แรง FOMO นะถ้าเกิดนะฮะมันมีสภาพคล่องไหลเข้ามาตลาดเยอะแล้วคนเกิดความโลภเยอะได้เงินมาฟรีนะฮะได้เงินแจกนะทำแจกเงินนะฮะหรือ stable coin เนี่ยมีการปั๊มเยอะนะฮะมันก็อาจจะ FOMO ไปไกลกว่านี้ความ FOMO เนี่ยมันตีกราฟกันไม่ถึงเลยฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะ FOMO ไปเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งผมก็เลยบอกว่าคุณต้องหาจุดพอใจนะถ้าเกิดจุดพอใจไม่มีนะคุณจะเลื่อนลอยแล้วกลายเป็นเอ่อกำไรทิพย์จริงนะฮะเพราะว่ากระทิงครั้งนี้เนี่ย เออถ้าเกิดมันเลยไปแล้วนะสมมตินะมันเลยไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสแก้มืออีกเจอกันอีกทีก็สี่ปีข้างหน้านะฮะฉะนั้นเนี่ยก็หาจุดพอใจให้ได้นะว่าจะขายที่ห้าดอลลาร์นะหรืออาจจะอย่างที่ผมบอกฮะตั้งออเดอร์เป็นขั้นๆเอาไว้หรือบางคนก็บอกว่าอ้าวขายช่วงแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอากำไรมาก่อนนะเหลือจากนั้นจะดูอีกทีว่ามันไปแค่ไหนอันนี้ก็เป็นวิธีการบริหารจัดการพอร์ตนะอีกคนก็สงสัยแล้วลูน่าจะขึ้นได้ยังไงวันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างง่ายๆฮะสมมุติถ้าเกิดมันมีอยู่สองประเทศนะประเทศ A กับประเทศ B ไอ้ประเทศ A เนี่ยมันผลิตมะนาวไม่ได้นะแต่ประเทศเอ่อประเทศ B เนี่ยมันผลิตมะนาวได้ มันก็เหมือนกระดานฮะทำไมเราเห็นกระดานบางกระดานเนี่ยมันขึ้นไปถึงสองดอลลาร์ได้นะก็คือมันสร้างภาวะนะขาดแคลนนะมะนาวในประเทศ A สมมติประเทศ A เนี่ยมีความต้องการมะนาวมากนะเพราะความโฟโม่ก็ดีความโลภก็ดีนะฮะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยหรือวานปั่นข่าวนะทำให้คนเกิดความโลภแต่มะนาวมันไม่พอซื้อนะฮะมันก็จะทำให้ราคามะนาวนี่สูงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่ามันเป็นการขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วมันก็ทิ้งดิ่งกลับมาเพราะสภาพคล่องมันเยอะ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเอ่อสภาวะที่เราเห็นนะฮะการโอนลูน่าออกจากกระดานเนี่ยนะมันแสดงให้เห็นว่ามันกำลังจะทำให้ลูน่าเนี่ยมันขาดแคลนนะพอมันขาดแคลนเนี่ยมันจะเกิดการขึ้นแต่มันจะทิ้งหางนะคุณจะเห็นนะกราฟที่มันขึ้นเพราะความโฟโม่นะที่มันเกิดสภาพคล่องมันขาดแคลนฉะนั้นเนี่ยนะฮะการตั้งออเดอร์นะทิ้งไว้เนี่ยค่อนข้างสำคัญฉะนั้นก็ไล่ราคาไว้นะเพื่อความไม่ประมาทนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าวาดเนี่ยจะวางแผนให้มะนาวมันขาดแคลนในประเทศ A นะฮะหรือกระดาน A เพราะว่าเราเห็นการโอนนะฮะลูน่าออกจากกระดานระดับที่สี่นะไปยังกระเป๋านะฮะที่มันไม่ได้โอนเข้านะมันโอนเข้าไปที่กระเป๋าโอนออกจากกระดานเข้ากระเป๋าเนี่ยมันกำลังจะทำให้ทรัพย์สินในกระดานเนี่ยมันขาดแคลน นะฮะยังเหลืออีกนะกระเป๋าใบใหญ่นะซึ่งเป็นกระเป๋าใบที่หนึ่งนะถ้ากระเป๋าใบนั้นน่ะถูกแตกออกมาจนเกิดสภาพขาดแคลนนะหมายความว่าลูน่าซีในกระดานของ Binance เนี่ยมีให้ซื้อขายน้อยลงเนี่ยนะเพราะถูกโอนออกเนี่ยนะมันก็จะเหมือนประเทศ A ที่มะนาวไม่พอซื้อ เสร็จแล้วราคามันก็จะขึ้นไปตามสภาพการขาดแคลนของสภาพคล่องนั่นแหละนะฮะประกอบกับนะ Exchange ต่างๆก็ให้ดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวทำให้ขึ้นแต่มันก็เป็นการขึ้นแบบทิ้งหางนะการทิ้งหางก็คือมันต้องไปเกี่ยวออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งของคุณที่คุณตั้งเอาไว้นั่นแหละนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นการวางแผนนะฮะสำหรับ คนที่นะงงงวยอยู่ว่ามันจะขึ้นได้ยังไงนะฮะแล้วอุปทานมันเยอะขนาดนั้นสองสตังค์ก็ทำให้เห็นมาแล้วนะตอนนั้นเนี่ยอย่าลืมนะฮะมันเป็นช่วงตลาดหมีด้วยนะเออมันเกิดเหตุการณ์ในช่วงตลาดหมีแต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ในช่วงตลาดกระทิงก็ไม่แน่นะเหมือน เอ็กซ์ อาร์ พี นี่เหมือนกันนะฮะหลายคนก็หมิ่นหมิ่นประมาทนะตัว เอ็กซ์ อาร์ พี ว่าโอ้ยคดีไม่จบอ่ะมันไม่ขึ้นหรอกนะพอสุดท้ายทิ้งทิ้งคุณไว้ที่ชานชาลารถไฟมันออกไปแล้วอ่ะเหมือนคุณกำลังจะเอ่ออะไรนะรอรถไฟออกนะเออคุณก็มองว่าเอ้ยคดียังค้างอยู่นะรถไฟยังไม่ออกหรอกคุณก็ติดชึ่งอยู่นะฮะในชานชาลาที่มันมีสารพัดสิ่งสาธารณูปโภคใช่ไหมฮะคุณก็เดินเล่นไปเรื่อยนะผลสุดท้ายรถไฟหนีคุณจนได้เหมือนกันนะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยออกนะโดยที่คดียังไม่จบไม่มีอะไรเลยฮะแค่ประธานเสกลาออกเท่านั้นเองทำให้ความโฟโม่นะฮะของตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยขึ้นจาก สิบเจ็ด บาทนะขึ้นมายืนอยู่ร้อยบาทนะทำให้คนมาติดดอยกันเยอะแล้วก็มานั่งเป็นทุกข์กันนะฮะเพราะว่าเขาเรียกว่าติดดอยค้างฟ้าคือเวลาลงก็กลัวไงนะเพราะว่าตัวเองซื้อสูงนะแต่ถ้าเกิดคนอยู่ที่ราบต่ำนะคือซื้อสูงยังไงก็ไม่ทุกข์ฮะเพราะลงมาก็ได้เก็บของฮะแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนี้นะคุณก็จะกึ่งกลางแล้วนะเริ่มมีความทุกข์เป็นเรื่องปกติฉะนั้นเนี่ยเอออย่างที่บอกมันยังไม่จบกระทิงก็ยังพอที่จะไว้ใจได้หน่อยนะเพราะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะนี่หกเดือนมาแล้วนะฮะมันออกข้างมาหกเดือนแล้วมันไม่ลงเลยนะแล้วมันก็มีข่าวฝัดออกมานะว่าตัวเอ่ออดีตผู้บริหารเนี่ยนะฮะเออโอนเข้ามาขายก็ไม่รู้ว่าโอนแบบ โอ ที ซี หรือเปล่านะเพราะเห็นการซื้อแบบ โอ ที ซี เยอะมากเลยอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นดวงนะฮะคือจริงๆดวงของ Bitcoin เนี่ยมันได้เกณฑ์ราหูต้องเสาคู่มิตรตั้งแต่แปดพฤษภาคมหกแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้านะไอ้ตอนแรกหลายคนก็บอกโอ้คงไม่ขึ้นหรอกนะฮะเพราะยังมีภาษีทรัมป์อยู่นะเหมือนกันนะฮะนี่คือความประมาทใช่ไหมความประมาทก็คือเราไปประมาทว่ายังมีภาษีทรัมป์ผลสุดท้ายมันขึ้นแบบงงงวยมันมาตั้งแต่กลางเดือนนะฮะเมษาขึ้นมานะพอหลังแปดพฤษภาหกแปดขึ้นมาทะลุ all time high เลยก็เหมือนเราอะนะฮะคาดการณ์ว่าโอ้กว่าทรัมป์จะยกเลิกภาษีนะอีกนานนะกว่าจะเจรจากับจีนนะอีกนานนะคงไม่ขึ้นหรอกนะนู่นแหละปลายปีนู่นแหละนะบางคนก็ดูกราฟทิศทางผลสุดท้ายขึ้นเฉยเลยนะนี่คือความการตั้งอยู่ด้วยความประมาทไงเหมือนลูน่าคดียังไม่จบหรอกนะนู่นพิจารณาคดีปีหน้านู่นแหละนะฮะมันเขาทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นไงนะฮะนี่ก็เป็นเหตุเป็นผลนะแต่สิ่งที่บอกได้ก็คือตัว Bitcoin เองเนี่ยเกณฑ์มันมาแปดพฤษภาคมหกแปดมันก็มาตามช่วงเวลาเป๊ะนะแล้วจบวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้านะซึ่งนะวันที่สามพฤศจิกายนหกเก้าเนี่ยเป็นวันเลือกตั้งกลางเทอมดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้เริ่มมินเมแล้วนะก็แปลว่าไม่รู้ว่าทรัมป์นี่จะแพ้การเลือกตั้งกลางเทอมหรือเปล่านะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะเพราะเกณฑ์รอบใหญ่เนี่ยต้องเอา Bitcoin เป็นหลักนะฮะนอกนั้นเนี่ยอย่างเช่นดวงชิบะ นะชิบะเนี่ยมันจะเป็นสองตุลาหกแปดถึงยี่สิบสามธันวาหกแปดเพราะดาวพฤหัสต้องย้ายมาทับอาทิตย์ตรงนี้ ส่วนเปเป้เนี่ยได้เกณฑ์ราหูต้องเสาคู่มิตรเหมือนกันนะตอนนี้ลงมาใช่ไหมก็ต้องรอดูว่าจะขึ้นนะส่วนบ้องขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะดาวพฤหัสมันเล็งอยู่นะตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลานะ หลายคนก็บอกว่าบ้องนี่นะทำให้มีความสุขนะไม่รู้ขึ้นเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ตามนะผมก็ตามอยู่แค่ Ethereum เพราะอะไรเพราะถ้าเกิด Ethereum ขึ้นนะฮะเหรียญที่อยู่ในกลุ่ม Ethereum เนี่ยเช่นชิบะก็ดีเปเป้ก็ดีมันจะไปตาม ฉะนั้นเนี่ย Ethereum มันมีดาวเล็กๆช่วยอยู่นะฮะมันก็ผมก็มองนะว่า Ethereum เดือนสิงหาเนี่ยหลายคนคาดการณ์ว่าจะขึ้น เพราะว่าตามสถิติเนี่ยอย่างก็ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อวานนี้นะผมก็พูดนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เอ่อบิตคอยน์ทำ all time high ใช่ไหมในเดือนธันวานะมกรา Ethereum ทำ all time high นะฮะเอ่อในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเออเมษานะบิตคอยน์ทำ all time high นะพฤษภา Ethereum ทำ all time high นะฮะเออเนี่ยเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยนะทำ all time high นะของ Bitcoin นะคนก็เลยคาดการณ์ว่าสิงหาเนี่ยจะเป็นรอบของ Ethereum เขาเรียกว่า Bitcoin ขึ้นก่อน Ethereum ตามท้ายเดือนหนึ่งนะฮะก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นไปตาม pattern เดิมๆหรือไม่อ่ะอันนี้ก็เป็นดวงเอาลูน่าก็อย่างที่บอกอ่ะมันมีเกณฑ์อังคารต้องศุกร์นะแล้วก็มีเกณฑ์อื่นเล็กๆน้อยๆนะแต่อย่างที่บอกฮะทุกเหรียญเนี่ยอย่าเพิ่งไปประมาทนะเพราะว่าดวง ดวงของ Bitcoin เนี่ยมันเป็นรอบใหญ่ เราต้องยึดนะฮะตัวนี้เป็นหลักนะฮะนอกนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เหรียญนั้นขึ้นนะฮะแต่มันต้องอาศัย Bitcoin เป็นหลักนะก็แปดพฤษภาหกแปดถึงยี่สิบสองมิถุนายนหกเก้าก็ตามนี้นะฮะ อย่างที่บอกฮะว่าในบรรดาของวาฬเนี่ยนะถึงแม้ว่าตัว Galaxy นะเออดิจิตอลเนี่ยนะฮะจะขาย Bitcoin ใช่ไหมแต่ตัว BlackRock ก็เก็บนะเขาก็เก็บเพิ่มมาวันนี้เขาก็เก็บไปเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า Bitcoin ผมก็ไม่รู้ว่าตัว Galaxy เนี่ยนะขายให้กับใครผมว่าน่าจะขายให้กับกระดาน เพราะคืองี้ เขาโอนเข้ากระดาน เขาโอนเข้ากระดานนะเขาไม่ได้โอนเอ่อขายแบบ OTC นอกกระดานเขาขายกันในกระดานเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันเกิดการขาดสภาพคล่องในกระดานคือ ไม่แน่ว่าตอนนี้บิตคอยน์ไม่พอซื้อหมายความว่าบิตคอยน์ในกระดานเนี่ยถูกโอนออก โดยเฉพาะกองทุนเนี่ยนะฮะ BlackRock ก็ดีนะ Grayscale ก็ดีเขาก็ซื้อเข้าพอซื้อเข้าปั๊บเนี่ยพวกนี้มันกลายเป็นเหรียญที่มันไปดองเพราะอะไรฮะเพราะตามกฎหมายของกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ย คุณซื้อนะฮะตัว อี ที เอฟ ปั๊บคุณต้องมีนะบิตคอยน์จริงๆ คือคุณจะมานั่งตู่ตะบอกว่ามีบิตคอยน์ในกระดาษไม่ได้ นะฮะสมมุติซื้อในกระดานเนี่ยนะฮะคุณอาจจะตุตะเอาว่ามีบิตคอยน์ไม่มีบิตคอยน์ก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น อี ที เอฟ เนี่ยคุณต้องมีบิตคอยน์นะฮะจริงๆด้วยนะให้กับตัวกองทุนฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้พวกกองทุนยิ่งโฮมากเท่าไหร่บิตคอยน์มันก็กดไม่ลงเลยนะฮะถึงแม้คุณจะขายปริมาณที่เยอะก็กดไม่ลงเพราะว่าปริมาณจริงมันไม่ได้ถูกขายมันถูกเอาไปดองเอาไว้ นะฮะบิตคอยน์ไปดองเอาไว้นะถ้ายิ่ง Ethereum staking เอ่อ spot staking Ethereum อี ที เอฟ ผ่านด้วยนะฮะ Ethereum ก็จะขาดตลาดเอง นะฮะมันก็จะทำให้เกิดนะอย่างที่ผมบอกไงนะประเทศ A มันผลิตมะนาวไม่ได้ใช่ไหมประเทศ B เนี่ยไม่ส่งมะนาวเข้ามาเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้มะนาวในประเทศ A เนี่ยขาดตลาดพอขาดตลาดปั๊บเนี่ยมันก็เกิดราคามันก็ขึ้นอย่างเดียวเลยเพราะว่าคนจะขายก็ขายแพงฮะแล้วของที่จะขายถูกก็ไม่มีนะฮะอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลนะฮะทำให้บิตคอยน์ขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างที่บอกฮะคือตอนนี้เนี่ย มันยังไม่มีนะฮะคริปโตตัวอื่นได้รับอนุมัติ ผมก็ไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยจะปล่อยนะเมื่อไหร่เขาคงจะดูฤกษ์ดูยามแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนนะ คือเขาก็คงจะมองแล้วว่าถ้าเกิดให้ขึ้นในช่วงนี้เนี่ยโดยที่มันยังไม่มีการปริ้นเงินกู้เงินนะฮะหรืออัดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบธนาคารลดดอกเบี้ยของเฟดอะไรพวกนี้หรือรีไฟแนนซ์นะซึ่งจะสรุปในสิ้นเดือนนี้เนี่ยการขึ้นของเหรียญเนี่ยมันก็ขึ้นแป๊บเดียวแล้วมันก็ลงมันเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะมันไม่เผ็ดนึกออกไหมถ้าเกิดคุณอยากให้เผ็ดเนี่ยคุณต้องมีพริกเยอะๆนะฮะคุณต้องเอาพริกเนี่ยมาปั่นแล้วเอารถสิบล้อเทนะฮะมันก็จะได้เผ็ดมันไปทั้งแม่น้ำเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมาปั่นในช่วงนี้โดยให้ข่าวมันจะขึ้นแล้วมันก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอย่างนั้นแหละนะฮะมันไม่ขึ้นจริงมันไม่ขึ้นแท้นะเพราะมันไม่มีสภาพคล่องอื่นมาเป็นนั่งร้านของราคานะอ่ะก็ดูกันไปอ่ะนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นราคาทองกับบิตคอยน์ทำไมตัวบิตคอยน์ตามทองคืออย่างนี้ฮะทองคำเนี่ยนะฮะมันมีจีนช่วยหนุน คือจีนเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่แบนคริปโตนะมันก็วิ่งตามไปแล้วนะแต่เผอิญว่าจีนเนี่ยเขาไม่แบนทองคำ พอไม่แบนทองคำเนี่ยสภาพคล่องของเงินที่จีนปริ้นออกมาเพื่อเอ่อป้องกันเงินฝืดบ้างอุ้มธนาคารเงาบ้างอ่ะมันก็วิ่งเข้าทองอย่างเดียวเห็นไหมทองมันไปเลยแต่บิตคอยน์เนี่ยมันล้าหลังเขาถึงแม้ว่า ไอ้ตัวเอ่อสภาพคล่องของเงินเนี่ยมันถูกปริ้นออกมาจนถ้าเกิดเอามาเข้าบิตคอยน์นี่ไป สองแสนห้าหมื่น แล้วนะถ้าเงินนะที่มีการปริ้นโดยจีนเนี่ยนะมันไหลเข้าบิตคอยน์ไป สองแสนห้าหมื่น แล้ว แต่เนี่ยมันยังไปไม่ทันเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจีนเนี่ยเขาแบนบิตคอยน์แต่เขาไม่แบนทองไงมันก็เลยขึ้นไปตามเห็นไหมนี่คือแท่งนะเสร็จแล้วเนี่ยสมมุตินะ ถ้าทำเนี่ยป่วนปั่นตลาดทองนะไม่แน่มันอาจจะ move มานี่ คือวิธีการเนี่ยถ้าเกิดทำเนี่ยนะป่วนปั่นตลาดหุ้น นะหลายคนก็บอกว่าหุ้นมันก็ขึ้นนะ ปั่นตลาดหุ้น คือทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะรู้สึกหวั่นไหว ตลาดทองคำรู้สึกหวั่นไหวไม่แน่นอนเนี่ยแต่ไปสร้างความนิ่งในตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะ ไม่แน่มันอาจจะวิ่งวืดอยู่ตลาดเดียวก็ได้นะ คือตลาดอื่นเนี่ย นะฮะปั่นป่วนหมดปั่นป่วนตลาดหุ้นตลาดเงินตลาดทุนหมดนะฮะแต่มาขึ้นในตลาดนี้ก็ได้เพราะว่าครอบครัวทำนี่เล่นตลาดนี้นี่นะถ้าเกิดเราดูนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นของ Bitcoin นะหลายคนก็บอกว่ามันจะไปได้ที่เท่าไหร่คือถ้าเกิดเอาโมเมนตัมปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะเทียบกับปี สองพันยี่สิบห้า ยังไปได้นะตามที่แม็กบอกอะแม็กก็บอกว่า สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น นะก็อยู่แนวเดียวกันนะถ้าเกิดคุณเอากราฟปี สองพันสิบเจ็ด มาทาบเนี่ยมันก็จะอยู่แนวนี้เหมือนกันถ้าเกิดเราย้อนดูนะฮะอ่ารอโหลดนิดนึงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น เหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมมันอยู่ในโซนที่เออมีความเป็นไปได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นไปได้อยู่นะฮะ อีกอันนึงก็เป็นภาพนะก็เมื่อวานนี้นะ Wall Street นะฮะ Wall Street Journal นะก็ได้มีการลงข่าวนะโดยเป็นภาพทรัมป์เนี่ยชี้ไปในที่เอกสารตัวหนึ่งเนี่ยที่พูดถึงงบประมาณที่เฟดเนี่ยนะฮะได้มีการ renovate นะซึ่งตัวพาเวลเองก็ปฏิเสธนะว่าไม่จริงนะก็ว่ากันไปฮะมันเป็นข้อมูลคนละชุดนะคุณคือคือไม่รู้ว่าชุดไหนถูกชุดไหนผิดแหละมันอยู่ที่ว่าจะสอบสวนแล้วได้ข้อยุติยังไงนะฮะ เออแต่เฟดเนี่ยก็อาจจะเกรงกลัวอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะฮะสภาล่างสภาสูงเนี่ยรีพับลิกันเนี่ยยังเสียงข้างมากนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีการตั้งกรรมการสอบสวนคณะกรรมการเฟดยกชุดเนี่ยนะฮะ ก็หนาวหนาวร้อนๆเลยแหละนะฮะข้อแรกเลยก็คือมีการยื่นฟ้องคดีอาญาฐานให้การเท็จสำหรับพาเวลใช่ไหมหลังจากนี้เฟดจะกลายเป็น เข้าทฤษฎีล่าแม่มด ก็คือจะเป็นเป้าเลยนะฮะถ้าไม่ลดดอกเบี้ยให้ตามที่เอ่อสหรัฐอเมริกาหรือรัฐบาลทรัมป์เนี่ยต้องการเนี่ยนะก็อาจจะโดนแบบเนี้ยนะยัดข้อหาให้ข้อหาไปจนกว่าจะออกจากตำแหน่งนะก็ดูกันไปนะฮะส่วนตัวอีริกทรัมป์นะก็พูดถึงเอ่อการปริ้นเงินกับ Ethereum นะฮะว่ามันช้าไป คือ Ethereum เนี่ยถ้าเกิดไปเทียบกับเอ่อกับกราฟการปริ้นเงินเนี่ยนะฮะมันควรจะไป แปดพัน แล้ว ควร แปดพัน ดอลลาร์แล้วตามการปริ้นเงินแต่มันไม่ไปนะฮะเออเขาก็เห็นด้วยนะผมก็เห็นด้วยนะก็ไปสะกิดพ่อตัวเองหน่อยแล้วกันนะว่ามันช้าไปหน่อยนะฮะ อ่าส่วนอันนี้นะถือว่าเป็นข้อมูลดีนะฝรั่งก็เริ่มแชร์คือมันมีการตรวจพบฮะอันนี้จริงๆผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับข่าวนะฮะที่เขาเรียกไงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโลกคริปโตเนาะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นนะฮะข่าวที่น่าสนใจคือมันมีนะฮะนักวิเคราะห์นะที่เขาใช้ดาวเทียมนะฮะวิเคราะห์การเคลื่อนย้ายนะฮะกำลังพลนะของสองประเทศเนี่ยเขาบอกว่ากัมพูชานี่ก็มีการเคลื่อนย้ายนะฮะมาประชิดแนวเขตเนี่ยก่อน นะฮะอันนี้ก็ถือว่าใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะก็ฝรั่งเขาว่าของเขาอะนะฮะเราก็เนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานชั้นดีนะเห็นมีการแชร์กันอยู่นะฮะ อีกอันนึงฮะผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อพี่ปูเต้สักเท่าไหร่นะ คุณปูเต้ฮะผอ.การเคหะบอกว่า เออคือจะบอกอย่างนี้ คุณนี่ก็เหมือนทรัมป์เหมือนกันนะ fake news คือ คือเขาพูดถึงเรื่องบอกว่าพาเวลไม่ลาออกหรอกแต่จะลดดอกเบี้ยผมไม่เชื่อน้ำมนต์ละนะเพราะอะไรเพราะว่า ข่าวคุณนี่แม่มันไม่น่าเชื่อถือเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาให้มันจริงๆสักทีเถอะนะสรุปแล้วพาเวลนี่เขาก็ไปบอกคนรอบตัวเขาไม่เขาไม่ลาออกนะเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ลาออกนะฮะเนี่ยประธานพาเวลเนี่ยนะฮะไปบอกกับพันธมิตรหรือเพื่อนร่วมงานบอกเฮ้ยเขาไม่ลาออกหรอกนะเลอะเทอะนะก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งอย่างที่บอกฮะเออสำนักข่าวนะหลายๆคนก็วิเคราะห์ว่าเนี่ยนะฮะ Galaxy Digital เนี่ยขายบิตคอยน์ขนาดนี้ยังไม่กระทบตลาดเลยนะเออสมัยก่อนนี่ขายมากกว่านี้ยังไม่กระทบเออยังกระทบตลาดตอนนี้ไม่กระทบเลยนี่ถือว่าเป็นการขายครั้งใหญ่นะเพราะว่าตัวดิจิตอลเอ่อ Galaxy Digital เนี่ยขาย แปดหมื่น นะฮะอังกฤษเนี่ยเคยขายไป หกหมื่น นะตลาดก็สงบดีนะเออมันไม่เหมือนสมัยลูน่าล่มนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ราคาของบิตคอยน์มันเกิดจากรายย่อย ต้องบอกเลยนะฮะว่าถ้ารายย่อยเป็นนั่งร้านเนี่ยนะฮะเมื่อมันมีข่าวพวกนี้เนี่ยมันจะแตกฮือเหมือนผึ้งแตกรังอ่ะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นวาฬระดับกองทุนเนี่ยเขาไม่หวั่นไหวแล้วครับคุณดูสินะฮะ คุณขายใช่ไหมดีนะเขาซื้อนะฮะคุณขายเขาซื้อคุณขายเขาซื้อเพราะอะไรเพราะว่าเขามองเห็นเป้าหมายในอนาคตว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยหนุนตรงนี้แน่นอนนะฮะเขาเขาเขามีนะคุณคิดดูอะระดับกองทุนระดับที่บริหารสินทรัพย์ระดับ หนึ่งของโลกนะสิบ trillion เนี่ยเขาไม่มีนักวิเคราะห์ไม่มีสายข่าวไม่มีคนในทำเนียบขาวบ้างเลยเขามีนะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกนี้เขาไม่มั่นใจเขาไม่ซื้อเป็นนั่งร้านมาขนาดนี้แหละนี่คือนั่งร้านของราคาบิตคอยน์นะ คนที่เป็นนั่งร้านให้กับบิตคอยน์ตอนนี้ก็คือ BlackRock ถ้าไม่มี BlackRock ซื้อเนี่ยนะฮะไล่ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยนะบิตคอยน์ไม่ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยมันคือราคาที่ BlackRock เป็นนั่งร้านให้ ถึงแม้คุณจะขายบิตคอยน์นะฮะในตลาดนะ แปดหมื่น บิตคอยน์เนี่ยมากกว่าสมัยลูน่าเนี่ยยังไม่ยังไม่เอาง่ายๆราคาบิตคอยน์ยังไม่ยี่หร่าเลย แต่ถ้าเกิดมันมีการขายแล้วมันมีการทุบเนี่ยคือตั้งใจเก็บของโดยวาฬ อาจจะเป็นวาฬในกระดานเองก็ได้หรือเป็นวาฬระดับรัฐก็ได้นะหรือเป็นคนในรัฐบาลก็ได้นะแต่ BlackRock ก็ยังคงซื้อต่อซื้อต่อและซื้อต่อไปอย่างที่คุณเห็นเนี่ยนะ อ่านี่ก็เป็น Ethereum นะฮะจริงๆหลายคนก็มองนะฮะว่าถ้า Ethereum นะฮะพุ่งขึ้นเมื่อไหร่เอาคอยมันจะขึ้นฉะนั้นหลายคนก็มอง Ethereum คุณก็เลยเห็นผมพูดบ่อยใช่ไหมฮะว่าถ้า Ethereum เนี่ยขึ้นไป แปดพัน หมื่นนึงเนี่ยนะมันก็ถือว่าจะทำให้พวกบรรดาเหรียญที่อยู่ใน chain Ethereum มันขึ้นตามไปด้วยก็ต้องรอดูเดือนสิงหานะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีหลายโปรเจกต์นะฮะเริ่มซื้อนะอย่างก็ตอนนี้เนี่ย Galaxy Digital เนี่ยเริ่มซื้อ OTC Ethereum เอ๊ะขาย Bitcoin มาซื้อ Ethereum เว้ย น่าสนใจนะน่าสนใจ คือขายบิตคอยน์นะมาซื้อ Ethereum นะเออแล้วปัญหาคือไปซื้อ OTC คุณขายในกระดานแล้วคุณไปซื้อ OTC นอกกระดานทำไม นะฮะมาทำให้ตลาดช้ำซะเปล่าๆนะแต่ก็อาจจะขายให้กระดานนั่นแหละอ่ะก็ว่ากันไปสำหรับ Ethereum อี ที เอฟ นะเพราะว่าเงินเข้าสุทธิค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ก็เป็นดวงจริงๆผมโพสต์ไว้ตั้งนานแล้วนะแต่ปัญหาก็คือว่าจะบอกอย่างนี้ว่า เกณฑ์เนี่ยมันยังอยู่ในมุมที่ดีอยู่เพราะดวงของ Bitcoin ยังดีอยู่นะถ้าเกิดดวงของ Bitcoin จบเนี่ย อันเนี้ยก็เตรียมกราบบังคมทูลากันตัวใครตัวมันนะฮะก็ไม่รู้มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรหลังเลือกตั้งกลางเทอมนะเออผมว่านะพี่ทำเนี่ยก็ควรจะรีบปั๊มเศรษฐกิจได้แล้วนะฮะไม่งั้นนี่เออมันจะไม่ค่อยดีนะเออก็ ไม่รู้นะ ถ้าถ้าเกิดนะฮะคนในสายข่าวรัฐบาลเนี่ยนะฮะไปสะกิดพี่ทำหน่อยบอกว่า กู้ได้แล้วแจกได้แล้วนะไม่รู้เงินพอที่จะแจกหรือยังนะแต่จริงๆเนี่ยมันมีกำหนดของกระทรวงการคลังอยู่แล้วกระทรวงการคลังเนี่ยเขากำหนดที่จะมีการรีไฟแนนซ์หนี้แล้วมีการประกาศเนี่ยว่าจะออกพันธบัตรรัฐบาลฉบับใหม่เนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้ อันนี้เช็คแล้วนะ แล้วก็จะมีการประกาศออกสื่อเนี่ยวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะมีความเคลื่อนไหวในการที่จะเอ่อกู้เพิ่มเท่าไหร่นะฮะมันก็ต้องดูพันธบัตรรัฐบาลที่จะออกมารีไฟแนนซ์นะฮะอันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ทราบนะฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ